สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะชมไพรออฟโรดหัวหินนะคะ นี่เรามาอยู่กันที่รีสอร์ทริมทะเลนะคะ อยู่อำเภอหัวหินนี่แหละค่ะที่เดิมของพวกเรานะคะ วันนี้เรามีปาร์ตี้ค่ะทุกคน เราจัดปาร์ตี้ หลังจากที่ไปแข่ง8เซียนมาแล้วก็10เซียนมานะคะ ถือว่าเป็นการฉลอง เล็กๆของพวกเรานะคะ ในกลุ่มชมไพรออฟโรดนะคะ ก็จะมี บรรดาเพื่อนๆครอบครัวนะคะ มาปาร์ตี้เล็กๆกันนะคะ เดี๋ยวพี่มดพาไปชมนะคะ กับบรรยากาศการฉลองครั้งนี้นะคะ แน่พี่ทนายก็มาด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศปาร์ตี้เล็กๆของเรานะคะ นี่ค่ะ เรามาดูนะคะว่าใครมาร่วมงานกันบ้างนะคะ นี่ พี่ติงนะคะ เนของเรานะคะ เนของเราคนเก่งนะคะ และมีคนนี้คือใครคะพี่ชาตินะคะ พี่ชาติอะไรนะ คนเงี่ยนรถ
กองเชียร์ครับเป็นกองเชียร์
<laughs> และ
เป็นหนึ่งในตองอู
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เขียวนะคะ
สวัสดีครับ
พี่เขียวชมไพรนะคะ นี่ นี่
รับถ้วยแฟนมันธุ์แท้เลยครับ
<laughs> และคนนี้คือใครคะคนนี้
ขาดเธอไม่ได้นะอีดอกแห่งนครปฐม
<laughs> อีดอกจ้ะ
ต้องไม่ได้อีกคนพันนี้
พี่ยิ้มนะคะพี่ยิ้ม
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ยิ้มก็มาด้วยนะคะ
ฝากติดตามชมไพรด้วยครับ
<laughs> ต้องทำเสียงเซ็กซี่ด้วยนะ
ไม่ใช่เสียงสองฮะ
อันนี้นะคะภรรยาพี่เทสนะคะนี่ภรรยาพี่เทสนะคะ และพี่ทนายนะคะที่เราเห็นตอนเปิดคลิปแล้วนะคะพี่ทนายนะคะ ไปเชียร์เราถึงขอบสนามนะคะพี่ทนายคนนี้นะคะ ใครมีปัญหากับเราถ้าเราจะให้คุยกับทนายนะคะ
ครับได้เลยครับ
ต่อไปนะคะ นี่เรามาดูด้านนี้ค่ะ พี่ฝ้ายหนีทำไมคะพี่ฝ้ายหนีทำไม พี่ฝ้ายภรรยาพี่ตะค่ะ นี่ค่ะทุกคนแล้วก็มีพี่โจนะคะ พี่โจก็มานะคะ พี่โจ
ของสักทีคนดี
เอาละค่ะทุกคนคะ เริ่มบรรเลงแล้วค่ะทุกคนบรรเลงเพลงแล้วค่ะทุกคน เริ่มไอ้นี่แล้วค่ะถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ <laughs> แต่ละคนนะคะ ตอนนี้ เมื่อสักครู่แนะนำกันไปแล้วนะคะ ว่าใครมาบ้างอาจจะยังไม่ครบนะทุกคนก็ดูเอานะคะ
แล้วพี่พังไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้อาวร เป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากงยาว ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พรชาตินี้บุญนี้ คุณพี่ไม่ถึงบางอ่อน
ลูกคู่แบบ
งามก่อนก็อาวรณ์เลยรักพี่ซ้อนพี่อ่อนใจ
ดูนางรำด้วยตอนนี้ข้างใต้เวทีเป็นรูหมดแล้วด้วย
ลูกคู่นี่เข้ากันมาก
เฮ้ยสองเจ๊ได้ไม่ไรเลยนั่งยิ้มอย่างเดียว ไม่รู้ไปโดนอะไรมา
ตอนนั้นมาเปิดบูธพี่เพชรป่ะ มา
พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร จากในวันนี้ คนเพ ไม่ถึงบางอ่อนขอลางามอ่อนด้วยอาวรณ์ด้วยรักซ้อนพี่อ่อนใจ
ชายอ่างทองมาเองนะครับ
มาแล้วแดนเซอร์มาแล้ว เอ๊
บอกว่าไม่ชอบร้องเพลงกันอีกแล้ว
นี่ยังไม่หยุดเลยนะ
พี่เขียวบังคับ
โอ้โห
อย่ามารักมาจีบมาจะวิ่งอยู่เขาหลอกส่งแอบแอบน้องหาว่าพี่อันตรายเดี๋ยวเกิดงูเอียดพอมาชิดเรื่องราวคงไม่ถึงแต่งงานเดี๋ยวก่อนน้องพาน พี่ หมดรอบครับหมดรอบ
วันนี้ Lady and gentlemen
โอเคเจ็ดมา
ไม่ใช่อ๋อเจ็ดแม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ Welcome to the fighting with the red and the blue corner. The red corner is come from the Chomprai.
แล้วดูพี่พรนะ
ไม่ได้เตรียมมาไม่ได้เตรียมมา The blue corner is for
ต้องมีคู่ชกต้องมีคู่ชกอีกคนหนึ่งใคร
บางแก้ว
ใครวะ
บางแก้ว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 
เมื่อกี้จะลุกขึ้นแล้ว
เมาแล้วเขินๆไงไม่รู้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเราจัดปาร์ตี้อะไร
พี่หมอพี่หมอเร็วพี่หมอเร็วพี่หมอเร็ว
นะ Ladies and gentlemen, Manoi from Chomprai นะครับมาแล้วครับพี่โบครับจากชมไพรนะฮะส่งเข้าประกวด
ขอเวลาลุกแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเหมือนจะโดนอะไรเข้าไปพี่ชายครับ เหมือนพี่ผมจะโดนอะไรไป ปลาหมึกโอ้โหความดันขึ้นแล้วนะฮะความดันขึ้นพี่อุ๊ดเดี๋ยวพิธีกรคู่ผมไม่ได้ครับคุณอุ๊ดครับคุณอุ๊ดครับคุณอุ๊ดเชิญที่ เชิญครับเชิญครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับผม
นี่เขาจะมาเดียว
ได้ยินแต่เสียงยังไม่เห็นหน้านะเนี่ยพี่อุ๊ดนะฮะพี่อุ๊ด
อันนี้พิธีกรอันนี้พิธีกรรม
อ่ะ แล้ว ก็ครับผมขอบคุณครับกลับกันแล้วครับสวัสดีครับไม่ใช่นะไม่ใช่
ไม่ที่เรามา
เรามาทำอะไรกัน
มาทำอะไรกัน
มาทำอะไรกัน
พี่มาทำอะไร
ไม่เรา
ไม่วันนี้เรามา
คือเอาเป็นว่า ตั้งแต่เราเป็นชมไพรมาเนี่ยเราก็เที่ยวป่าอย่างเดียว
ใช่ครับ
เราไม่เคยลงสนามไม่เคยอะไรหรอกนะก็มีแย่ๆบ้างนิดหน่อยทีนี้เราเป็นทางการเพราะปีนี้นะพี่วุฒินะ
ครับ
ที่ผ่านมานี่เราก็แบบเต็มตัว ก็ไม่ได้ด้วยความพร้อมหรอกด้วยความอยาก
ใช่ครับ
ด้วยความอยาก
อยากเพราะว่าต้นเรื่อง คือพี่เขียวนะครับ ไม่ได้ไปแข่งวันนี้ FC ก็ถามมาว่าเอ้ย เช่าไปไหมมายังไงเงี้ยก็จะเล่าให้ฟังมัน
คล้ายๆคนเงี่ยนรถอะไรเงี้ย
ประมาณ
เงี่ยนกันอยู่
คนเงียนซึมมากตอนนี้
เป็นไข้
อ๋อสุราษฎร์คงไม่ได้ไปนะฮะ
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปประกาศอย่างเป็นทางการนะครับชมไพรไม่ได้ ไม่ได้ไป ซ่อมไม่ทัน
พี่ไม่ไปใช่ไหม
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป ให้ทราบในทั่วกันคือเราไม่ได้ไป ครับผมมีพี่หลายท่านถามมาครับมาแล้วครับพี่หน่วยครับพี่หน่วยครับผมพี่หน่วยครับผม นี่ครับผม
จะแปลงร่างแล้ว
ที่โจ๊กเกอร์ตำนานเรานะฮะโอ้โหฉายาไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
รถไม่เลอะเลย ขับกลับบ้านสบาย
น่ารักมากครับน่ารักมากครับ
เนี่ยโจ๊กเกอร์แล้วเป็นโจ๊กลอย โจ๊กลอยทำอะไรก็ได้แม่เขาบอก
ลอยไปลอย
ใช่ไปกินกาแฟก็ได้จะกลับบ้านก็ได้ ขับบอลเที่ยวก็ได้ อันนี้คือโจ๊กลอย นี่ครับพี่หมอโจ๊กลอย
ก็วันนี้เรารวมตัวกันนะก็มีสวัสดีพี่ชาติคนเงียนรถนะฮะช่องเรซี่คากับพี่ยิ้มยิ้มน้อยยิ้มไหลอยากจะยิ้มยิ้มจัง 1 ล้านซับภายใน5 วันนะครับผมโอ้โห น้องรักของเราทั้งสองท่านนะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับเรานะวันนี้นะฮะ
ฉลองถ้วย
ครับผม
อันยิ่งใหญ่
อันยิ่งใหญ่จริงๆเพราะว่า
อันทรงเกียรติ
ชมไพรจริงๆเราไม่เคยแข่งขันก็เราที่เราเกิดมาแล้วนะฮะก็
ใช่ครับ
นี่แค่แย่ๆ หยอกหยอก
ถ้าเรียกอีกอย่างก็คือ สาขาย่อย
เรียกว่า
สำนักงานใหญ่
เรามี2รายการใหญ่ที่เราส่งลง เข้าประกวดนะฮะก็มีแข่งขันของเราก็จะมี8เซียนงานบุญร่วมทำบุญกันทอดกฐินนะณวัดนางเลิงที่สุพรรณบุรี
ครับ
ก็ <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย ติดไม้ติดมืออะไรประมาณนี้ก็คือเอานะ
แต่จริงแล้วมีที่คนเขารู้
เป็นไงพี่
เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ดึกแล้ว ทยอยทีมอื่นไม่แข่ง ถ้วยแห่งการรอคอย ถ้ามึงต้องรอแล้วมึงคอยไม่ได้มึงเสร็จ ใช่
คือประมาณว่าพวกเราทนถึกนะ
ใช่ครับ ใช่
รออยู่จนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ใช่
ตีสองตีสามกูก็รอ
ใช่
ใครจะกลับไม่รู้แต่กูรอ
ได้ดาวที่5เลย
ใช่
ถ้าไม่รอเรียบร้อย
ถูกต้องครับผมเราฟาดที่5รางวัล รองชนะอันดับ4ก็คือที่5นะฮะประเภททีม
ใช่
ของ
อันนี้ได้ซื้อมาครับ
ได้มา ออฟโรดร่วมกันทำบุญการกุศลนะฮะ
ไม่ได้ซื้อที่
วัดนางเลิงวัดนางเลิงที่สุพรรณบุรีไปดูในคลิปได้ว่าเราแข่งเฟี้ยวเงาะแค่ไหนโอ้ไปจี๊ดอะจี๊ด
เออ
เอ็น สไตล์เราครับผม
ประทับใจของรายการนี้หน่อยดิ
เป็นการทรหดอดทนคือการขับรถประมาณ300กว่าโลพี่บุญนะ
ใช่ครับ
เราออกตัวด้วยรถเรา 100% เลยออกจากหัวหิน 100%
พอถึงจะอำเป็นไง
เนี่ยวัดนางเลิง
ใช่
เราไปร้อยเลย
ไม่ลงไม่ ได้รอบเดียวกันพี่ไปถึงชะอำซีนเผาล้อรั่วก่อน เลยไปนิดเพชรบุรี
เป็นไงพี่
อากาศกับน้ำมันเข้าไม่พอสะดุด แต่เราก็ไปแข่งได้
ก็บอกให้แข่งได้แข่งได้แข่งได้ เราก็ไปแข่งด้วยชนะความถึกทนอดทรหดอดทนทีมอื่นคือพูดง่ายๆทีมอื่นเขากลับบ้านหมดแล้วอะ
ใช่
เราไม่รอ เรารอเรารอเรารอ นอนรอกูก็นอนอ่ะเพราะเป็นการแข่งขันปีแรกถ้วยแรกของเรา
ใช่ครับ เราคือ คนอื่น แพ้ก็ ใช่ไหม
ก็แพ้ด้วยตัวเขาเองอ่ะ
ใช่
พูดง่ายๆนะเราชนะแบบงงๆ ตอนนี้เราได้ที่5นะฮะงานกฐินที่วัดนางเลิง
จากทั้งหมด
จากทั้งหมดกี่ทีมพี่
5 รางวัล
5 คัน 5 ทีม
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่
แปดแปดแปด
เยอะกว่านั้น
ไม่ใช่โอ้อย่างนี้ FC ใจแย่เลย
ตายเลย
ใช่จริงๆมีกี่ทีม
16 ทีม 16 ทีม
ใช่ไหม
ที่วัดนางเลิงนะฮะมีทั้งหมดการแข่งขันนะ16 ทีม
ครับเราติดที่
5
เพราะว่า
มันกลับกันหมด
ใช่ ไม่ไปกี่คนผมไม่ไหว
พี่โคตรดึกเลยพูดง่ายๆตีหนึ่งกูยังล้างรถอยู่เลยนะครับแล้วเราเป็นน่าจะเป็นคาดว่าสันนิษฐานด้วยความน่าจะเป็นและก็น่าจะเป็นที่สุดคือแม่งมึงขับรถกันมา300 กว่าโลเพื่อจะมาแข่งงานกฐิน
ใช่
เรามาทำบุญด้วยกันนะเรามาทำบุญตอนนั้นรถเรา 100% ไปถึงหน้างานเหลือประมาณ50เลยไหม
ไม่อะไรคนเองก็นิดหน่อย65
65นะไม่ได้บอกผ่านนะครับผม แล้วเราก็ฟ้ามา งาน8เซียน
ใช่ครับ
ลุงชินจัดที่สุพรรณนะครับ
ใช่
สนามวัดนางเลิง
จัดปีนี้ แกก็ค่อนข้างแบบตื่นเต้นเพราะว่าคนไปดูเยอะมาก
ครับผม
ในไลฟ์แกบอกว่าอยู่ประมาณ 80,000 กว่าคน
โอ้โห
80,000 กว่าคนนี้ปั๊บของชมไพร 79,000
โอ้โห
เราไม่อยากจะคุยนะ ปีหน้าไม่ต้องชิมดูไอ้เหี้ยพวกนี้มันต้องมา
แล้วเราก็เอามาได้นะครับเอามาได้โดยแบบเราก็งงอะงงนะงงจริงๆไปล้างรถกันอยู่เลยเราก็ไม่ได้คิดไม่ได้ฝัน ก็เป็นรางวัลอันทรงเกียรติอีกหนึ่งรางวัลเรียกว่าติดไม้ติดมือรางวัลแรกเลยที่เราแข่งนะพี่นะ
ใช่ครับ ได้ด้วยความอดนอนเก่ง
ใช่ครับผม <laughs> อยู่ทนอยู่ถึกอยู่นาน ถ้าไปแข่งออฟโรดผมแนะนำทุกทีมนะทุกท่าน ลองอยู่ดึกๆดิ <laughs> มันจะมีอะไร จะได้
ยิ่งดึกมึงยิ่งมีสิทธิ์
อ้าวพอเรียกทีมนั้น เอาไม่อยู่นะฮะกลับบ้าน อ้าวชมไพร มา
จาก10 บาทพวกกลับหมดแม่งแต่ดับอย่างเร็ว
เอาเรื่องคะแนนเราไม่รู้หรอกแต่ว่าเรื่องความอยู่ดึกกูทนนะ <laughs> ทนนะเราเลย เอา
แล้วเราใช้เวลากลับบ้านกี่วัน
โอ้โห
ลืมด้วยไอ้นี่เดียวเดี๋ยวต้องไอ้นี่บอก FC ด้วย
เรื่องราวหน่อยเรื่องราว เรื่องราว
ครับไอ้เรื่องเครื่องไอ้ซักผ้าฝาหน้าใช่
เรามีรางวัลใช่
แล้วเดี๋ยวต้องถามพี่มดว่า ชื่ออะไรว่าเป็นผู้หญิง
เดี๋ยวเราจะประกาศในเพจนะพี่มดนะ
เป็นผู้หญิงว่าผู้ชาย
มีผู้หญิงด้วยมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ไม่
มีผู้หญิงหนึ่งท่านมีผู้หญิงหนึ่งท่าน ส่วนที่เหลือก็เป็นผู้ชายกับกลางๆมีไหมกลางๆไหม
มีผู้ชาย
มีกลางๆด้วยนะ
ได้จากสองไหมฮะ
เดี๋ยวจะ
แต่รางวัลเป็นอะไรพี่วุฒิที่ว่า
ของผมไอ้เครื่องซักผ้าฝาหน้าครับ
พร้อม
พร้อมอุปกรณ์
โอ้โห
ก็
ว่าจะได้เต็มเหนียวเลยนะ
ใช่ครับไปซักอย่างโห สบายใจได้ค่าไฟไม่ต้อง
สบาย ค่าไฟไม่ต้องจ่าย
ใช่
โหยดีขนาดนั้นเลยเครื่องนี้
ได้ ใช่ครับตัวนี้
เป็นไฮบริดใช่
ใช่
โหย
ไม่ต้องเสียค่าไฟ
สุดยอด
นะฮะ
แล้ว คุณ เซลลูไลท์เนี่ย
เป็นไง
จะหายหมด
โอ้โห
โอ้โห
เพราะ
สุดยอดรุ่นนี้
ต้องนั่งแปลงอย่างนี้
<laughs>
อันนี้เมื่อยมาข้างหน้า
เอ้
ใช่ไหม
จะมีเก้าอี้นั่งให้พร้อมนะ
ใช่แล้วคุณแม่บ้านจะหุ่นดีแบบ
ใช่
ลักษณะเข้าใจแม่บ้านด้วย
ใช่ครับ
<laughs> ลักษณะผ่านมาแล้ว
เหมือนเราเคย
เดี๋ยวประกาศก่อนตรงนี้เลยนะว่า
อ๋อแจกครับแจกครับ
มีรางวัลให้ครับ
นี่
ใช่ครับ
ใช่ เสื้อ
รางวัลทั้งหมดมี3รางวัลที่ทายมาใกล้เคียงที่สุดและเวลาใกล้เคียงกันเลย
ครับ
นะฮะ ถ้าจำไม่ผิด
ก็
4 ทุ่ม
15 14 15 ประมาณนี้
14 14 14 14 5 นาทีประมาณนี้ครับ
กี่วัน
ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด2วัน วันแรกนอนที่ปั๊มวันที่2อยู่ที่ปั๊มแม่งก็กลางวันก็ยังอยู่ที่ปั๊มเมียโทรถามก็ยังอยู่ที่ปั๊ม นะฮะ
เราไม่
เรากินข้าวที่ปั๊ม
และเราไม่ได้แกล้ง
ใช่
ก็ลงจากรถถามเลยฟ้าบลงมาปุ๊บพี่แล้วห้องน้ำกุญแจรถไม่พี่ไม่เอาไปไม่ต้องรถ แกบอกว่า จังแม่งมันมาเอาไปเถอะแม่งความร้อนขึ้น อ่านมาพี่เขียว
มาคันที่สอง
พี่เขียวแล้วรถไม่ต้องกุญแจ
เป็นไงพี่
เข้าห้องน้ำเลย ให้มันเอาไปเถอะแม่ง
เป็นไงพี่
ไปไหนไม่ได้ไกลละไดไม่ช้า
ฟ้าฟันคันที่3เลยของพี่หมอ
ของผม
อ๋อของพี่อู๊ดนะ
ใช่
ครับเป็นไงพี่
ของผมอีกคันหนึ่งเดียวมีคัน ผมบอกว่าช่างมันไม่เป็นไร
เป็นไงพี่แม่กุญแจออก
ไม่เอา
จอดที่ปั๊มไม่กลัวหาย
ใช่
เพราะว่า
สายพานทำมึงจะรูดแล้ว
ไม่รู้
มึงไปไหนไม่ได้ไกลหรอก
เอา3คันนะถ้ามึงทิ้งห่างประมาณ100 เมตรมึงหลอนนะพูดแค่นี้หลอนนะกลับบ้านไม่ได้แน่นอน คือจริงๆได้ที่5
อ๋อใช่ใช่
มันเป็นสนาม8เซียนซ่อมกันบานแล้วณวัดท่านางเริง
สมชื่อเลยไหม
ใช่ แล้วเป็นไงฮะ
แม่งบานจริงๆ พวกเราก็ซ่อมกันแบบระเนระนาดนะพี่นะ
ใช่ครับ
โอเคจบ
ครับผม
อย่ายืดเยอะมากตรงนี้
ไม่ยืดเยื้อนะฮะโอ้โหแม่งเริ่มบ่นแล้วอะ
ยืดเยอะ <laughs> มันเมาแล้วพูดมากให้มันจบไม่ลง
เฮ้ยอันนี้
จบไม่ลง
ไม่อย่าตัดออกนะ อย่าตัดออกนะ
จบให้มันลงลูกโอ้ยอยู่อย่างนี้
ไม่ใช่นี่มันถ้วยแรกเรานะนี่ถ้วยแรก
ภาคภูมิใจนะ
โอเคเราก็ภูมิใจโอเคก็เป็นรางวัลชนะเลิศรองอันดับ4ก็คือที่5แหละใกล้เคียงที่3
อันนี้ ขอบคุณทุกคนทั้งโกลิเวอร์
ครับ
แล้วก็เขาเรียกอะไรนะกุนเชียงเลยนะ
กุนซือ
อ๋อ
นะฮะ
พี่ออนนะ
พี่ออน
คอยทุกคนครับที่ช่วยกัน
ก็ขอให้กำลังใจแล้วก็ทีมชาติเหมือนเดิมสนาม 8เซียนท่านางเริงไปไหม
ใช่ครับ
พี่ยิมไปไหม
ไปเป็นภาระครับ
เนี่ยเป็นภาระนะฮะตอนไปก็ภาระพลนะตอนกลับเป็นไงพี่
เพื่อน
ภาระเพื่อน
อยากมารวมกันก็หมดนะ
โอเคก็นี่นะทุกท่านก็มาร่วมแสดงความยินดีกับเรานะฮะถ้วยรางวัลชนะเลิศอันดับ 5 โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกคน
ผมมือ
โอ้ย
ขอบคุณ FC ด้วยทุกท่านเชียร์มาเยอะมากทุกช่องทุกไลฟ์ทุกไลฟ์สดทุกช่องที่มีการถ่ายทอดสดนะฮะชมไทยแม่งอันดับหนึ่งจริง
อ้าวพี่รางวัลต่อไปเลย
ครับขอบคุณทุกท่าน
โอ้จบไม่ลงจริงๆ
โอเคต่อไปครับถ้วยแรกของเรานะฮะ
เอา